เอาครับ สวัสดีครับน้าฟูนะครับ วันนี้เรามาที่บ้านโนนค้อนะครับตำบลหนองผืออำเภอเมืองสรวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เรามาชมน้องพารวยนะครับ KK129 นะครับ เป็นลูกของ Mr. Manso 734/6 นะครับ แม่เป็นสาย KK113 เป็นสาย V8 960/5 นะครับ ยายเป็น CY 058 Mr. KC Union 54/0 นะครับ ก็เราเข้ามาดูพันธุกรรมของเขานะครับ ที่ได้จากสายพ่อและสายแม่นะครับ 734/6 นี้เป็นวัวเทานะครับ นี่ครับเขาส่งมาถึงรุ่นลูกนะครับ ก็คือตรงกระทู้ขานะครับนี่ครับกระทู้ขาหลังนะครับ รวมไปถึงสะโพกนะครับ ที่เขาให้มาค่อนข้างที่โอเคเลยนะครับ วัวบราห์มันพันธุ์แท้นะครับ ต่างจากวัวลูกผสมคือเขาตอบโจทย์ในเรื่องในส่วนของกล้ามเนื้อที่เขามาเร็วนะครับ นี่ครับมาดูด้านข้างอีกฝั่งด้านซ้ายนะครับ วัวเชื่องมากเลยนะครับ ฝึกก็สัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับ หรือว่าวันเว้นวันนะครับ เนื่องจากว่ามีงานประจำนะครับนี่ครับนาฟูเสื้อเหลืองนะครับ คนที่ดูแลอยู่นะครับ น้องพารวยนะครับ วันนี้ก็ขอติดตามในเรียวนะครับ หรือว่าในช่องมีตังค์บราห์มันฟาร์มได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงใน YouTube ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเราจะลงใน Facebook นะครับ อายุ 15 เดือนเนาะนะฟูเนาะอายุ 15 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสัดแล้ว 2 รอบนะครับ คุยกันไว้ว่าเดี๋ยวให้เขาเต็มที่ก่อนครับ อายุ 18 เดือนเต็มก่อนครับ เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะให้เขาเรียกว่าแสดงในส่วนของมัดกล้ามเนื้อให้ออกมาให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเราไปรีบผสมเขาคือเขามันจะเขาเรียกว่ามันจะล้างเนาะอายุเขายังน้อยเราไปผสม ระบบสืบพันธุ์ของเขาให้เต็มที่ก่อนนะครับ เราไม่ได้รีบนะครับ เหลือแค่อีกเดือน 2 เดือนเราก็จะสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ บรรยากาศรวมมาถึงภาพด้านหน้าของน้องพารวยนะครับ KK129 นะครับ เป็นวัวแบ่งมาจากพี่จรัญนะครับ ขอเอ่ยนามก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่จรัญนะครับ ที่แบ่งพันธุกรรมวัวบราห์มันเทานะครับ ลูกของ Mr. Manso 734/6 มาให้พวกเราได้ต่อยอดในส่วนของพันธุกรรมนะครับ วันนี้ต้องขอกราบลาพี่น้องชาววัวไปก่อนเพื่อจะได้ไปทำภารกิจนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้จะมีเอาไนโตรเจนไปเติมนะครับนะฟูนะครับ วันนี้ของกราบลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ